ขอขอบคุณ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 6 จังหวัดนครสวรรค์ ที่สั่งซื้อกระเป๋าใส่เอกสาร รุ่น BF003 เป็นประจำทุกปีค่ะ ตัวกระเป๋าเป็นแบบมีโครงแข็ง เนื้อผ้าสีดำ ตกแต่งด้วยหนังเทียมสีดำ เสริมบุคลิกผู้เข้าอบรม นักเรียนนายสิบตำรวจ ให้สง่างาม ภูมิฐาน สมเป็นผู้ได้รับคัดเลือกเข้ามาศึกษาที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้ ขนาดกระเป๋ายาว 16 นิ้ว สูง 11 นิ้ว ก้นและข้างกว้าง 3 นิ้ว ตั้งเป็นทรงด้วยแผ่นรองก้นด้านล่าง ที่สั่งเพิ่มพิเศษ หูหิ้วเป็นพลาสติกอย่างดี แข็งแรงใช้งานได้คล่องตัว กระเป๋าเปิดกว้างได้มากกว่า 90 องศา พร้อมสายล็อกยางยืด ล็อกแน่นไม่หลุดง่าย อีกด้านมีช่องใส่ของใส่สมุด โน้ต ปากกา เก็บของได้เป็นสัดส่วน งานสกรีนสีทองบนผืนผ้าสีดำ ขับให้ตาประจำศูนย์ฝึกอบรม โดดเด่นเห็นชัดแต่ไกล สำหรับวิทยาลัยตำรวจ ศูนย์ฝึกอบรมภาคต่างๆ ที่ต้องการสั่งทำกระเป๋าสำหรับนักเรียน หรือผู้เข้าอบรมในหลักสูตรต่างๆ ไปจนถึงระดับสูง ทาง KPS ยินดีบริการด้านกระเป๋าอบรม ที่เหมาะกับทางหน่วยงาน สอบถามเพิ่มเติมได้ตามช่องทางนี้ค่ะ